สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ประเด็นข้อกล่าวหากรณีร่างพรบนิรโทษกรรม ท่านผู้ชมครับ ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ฉบับที่เสนอโดยนายวรชัยเหมะในวาระที่ 1 เมื่อวันที่ 7 และ 8 สิงหาคมนั้น ผมได้ติดตามฟังมาตั้งแต่ต้น จนลงมติรับหลักการ และได้รวบรวมและคัดเลือกประเด็นข้อสงสัย และข้อกล่าวหาของฝ่ายค้าน ที่มีต่อร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมดังกล่าว มาชี้แจงเป็นข้อๆโดยสรุปรวม 7 ข้อดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ข้อที่กล่าวหาว่าร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะ เป็นกฎหมายการเงินนั้น ชี้แจงได้ว่า ร่างพระราชบัญญัตินี้ มีอยู่เพียงแค่ 6 มาตรา และไม่มีมาตราไหน หรือข้อความใดเลยที่เข้าข่ายเป็นกฎหมายการเงิน นอกจากนั้น ปัญหาเรื่องเป็นกฎหมายการเงิน หรือไม่เป็นกฎหมายการเงินนั้น มันเป็นขั้นตอนในการเสนอร่าง ก่อนที่จะบรรจุเข้าระเบียบวาระ แต่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้บรรจุเข้าระเบียบวาระเรียบร้อยแล้ว และสภาก็ได้ลงมติแล้วว่าจะต้องพิจารณาเป็นลำดับแรก ดังนั้นสภาจึงมีหน้าที่เริ่มพิจารณาทันที ไม่ใช่ย้อนกลับไปพูดถึงปัญหาว่าเป็นกฎหมายการเงินหรือไม่เป็นกฎหมายการเงิน ประเด็นนี้ถือเป็นการตีขลุมลักไก่ของฝ่ายค้านมากกว่า 2. ข้อที่กล่าวหาว่าเป็นร่างกฎหมายที่หมกเม็ดเพื่อช่วยพวกพ้องที่เป็นแกนนำนั้น เข้าใจว่าฝ่ายค้านแกล้งไม่รู้มากกว่า หรือถ้าไม่รู้จริงๆ ก็แสดงว่าอ่านกฎหมายไม่แตก เพราะในร่างกฎหมายระบุหลักการให้ชัดไว้ชัดเจนว่า เฉพาะประชาชนที่ร่วมชุมนุมทางการเมือง จนต้องคดีอาญาเท่านั้นที่ได้รับนิรโทษกรรม ไม่มีทางที่จะโยงไปถึงแกนนำได้ 3. ข้อที่กล่าวหาว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ ช่วยเหลือจำเลยในคดีวางเพลิงสถานที่ราชการ และหมิ่นสถาบันตามมาตรา 112 ด้วยนั้น ชี้แจงได้ว่าผู้ต้องคดี ผู้ต้องหา หรือจำเลยในคดีวางเพลิงเผาสถานที่ราชการ ถ้าการกระทำความผิดนั้นมีเหตุจูงใจ หรือเนื่องมาจากการชุมนุมทางการเมือง จนถูกปราบปรามและสลายการชุมนุมแล้ว ย่อมสมควรได้รับการนิรโทษกรรม เพราะถ้าไม่รวมบุคคลเหล่านี้ด้วย ก็เท่ากับว่าไม่ได้นิรโทษกรรมให้ใครเลย ส่วนผู้ต้องคดีหมิ่นสถาบันตามมาตรา 112 ไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะได้รับนิรโทษกรรมตามร่างกฎหมายฉบับนี้ ถึงแม้การกระทำความผิดนั้นจะเชื่อมโยงและมีเหตุจูงใจมาจากการชุมนุมทางการเมืองก็ตาม 4. ข้อที่กล่าวหาว่าการเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ ทำให้ระบบกฎหมายถูกบิดเบือน ทำลายหลักนิติรัฐหลักนิติธรรม เพราะเป็นการช่วยคนกระทำความผิดกฎหมายอาญาบ้านเมืองนั้น ชี้แจงได้ว่าการนิรโทษกรรมทุกครั้ง ก็เป็นการช่วยผู้กระทำความผิดอาญาทั้งนั้น ถ้าไม่ใช่ความผิดทางอาญา ก็ไม่ต้องนิรโทษกรรม แต่ถึงแม้จะเป็นการกระทำความผิดทางอาญา แต่ก็เป็นการกระทำความผิดภายใต้สถานการณ์ ความรุนแรงที่เกิดจากการใช้อำนาจรัฐเข้าบังคับใช้ เพื่อปราบปรามและสลายการชุมนุมทางการเมืองของประชาชน จึงสมควรได้รับการนิรโทษกรรม ที่สำคัญ ในอดีตที่ผ่านมา การออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่ผู้กระทำความผิดอาญาอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง ทำกันมาหลายครั้งและทำกันมาตลอด ขนาดความผิดร้ายแรงที่สุดข้อหาเป็นกบฏ ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต ก็ยังออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาแล้วหลายครั้ง และเพราะเหตุใดเล่าการนิรโทษกรรมให้แก่ประชาชนซึ่งไปชุมนุมเรียกร้องในทางการเมืองแล้วถูกจับกุมปราบปรามจึงไม่สมควรได้รับการนิรโทษกรรม อีกประการหนึ่ง ถ้าจะอ้างว่าการนิรโทษกรรมเป็นการบิดเบือนระบบกฎหมายและทำลายหลักนิติรัฐหลักนิติธรรม ก็ต้องขอบอกว่าแท้ที่จริงแล้ว ระบบกฎหมายได้ถูกบิดเบือนหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรมถูกล้มล้างมาตั้งแต่การรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 แล้ว รวมทั้งภายหลังการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมต่อประชาชนของรัฐบาลนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะต่างหาก เพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรมให้แก่ประชาชนซึ่งเป็นเหยื่อของการปราบปรามโดยไม่เป็นธรรม จึงถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลก การไม่นิรโทษกรรมให้แก่ประชาชนที่ถูกอำนาจรัฐปราบปรามโดยไม่เป็นธรรม ในขณะที่ผู้สั่งให้มีการปราบปรามประชาชนกลับลอยนวลนั่นสิจึงจะเป็นเรื่องแปลกและเป็นการทำลายหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมอย่างแท้จริง 5. ข้อที่ฝ่ายค้านอ้างว่ากลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่อยากได้รับนิรโทษกรรม เพราะอยากเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั้น ถือว่าเป็นการพูดแบบคนใจดำ และที่สำคัญฝ่ายค้านมีสิทธิ์อะไรที่จะไปพูดแทนพวกเขาว่าพวกเขาไม่อยากได้รับการนิรโทษกรรม เพียงแค่ตนเองไม่อยากให้ศัตรูทางการเมืองของตนได้รับการนิรโทษกรรมเท่านั้น ถึงกับจะขัดขวางมิให้ประชาชนซึ่งเป็นแนวร่วมแม้ในฝ่ายของตนเองได้รับนิรโทษกรรมด้วยเชียวหรือ ใจดำจริงๆคนพวกนี้ 6. ข้อที่สวสรรหาบางคนอ้างว่า คนที่ได้รับประโยชน์จากร่างกฎหมายฉบับนี้ มีเพียงแค่30กว่าคนที่ยังอยู่ในคุกเท่านั้น ข้อนี้ถือว่าบิดเบือนกันซึ่งหน้าเลยทีเดียว แน่นอนที่สุดคนที่ได้รับทุกข์ทรมานแสนสาหัสและประสบชะตากรรมที่โหดร้ายที่สุดในขณะนี้คือบรรดาผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ และถูกขังติดต่อกันมาเป็นเวลา3ปีแล้ว แต่คนที่ได้รับการนิรโทษกรรมตามร่างกฎหมายนี้ หมายถึงผู้ที่ต้องคดีทุกคน ทั้งที่อยู่ในคุกอยู่นอกคุกถูกหมายศาลถูกหมายเรียกอยู่ในระหว่างการประกันตัวชั่วคราวหรืออยู่ในระหว่างอุทธรณ์คดี ซึ่งทั้งหมดนี้เมื่อรวมกันทั้งฝ่ายพันธมิตรและแนวร่วมนปช.มีจำนวนประมาณ 3,000 คน เพราะฉะนั้นการพูดว่ามีคนได้ประโยชน์เพียง30กว่าคนที่ยังอยู่ในคุกเท่านั้นจึงเป็นการบิดเบือนและเป็นความเท็จ ส่วนข้อ 7 ที่ฝ่ายค้านแนะให้ทำประชามติถามประชาชนก่อนว่า จะเห็นสมควรนิรโทษกรรมหรือไม่นั้น ชี้แจงได้ว่าการออกกฎหมายเป็นอำนาจของรัฐสภา ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำประชามติถามประชาชนว่าควรออกกฎหมายหรือไม่ควรออกกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่ง ถ้ารัฐสภาจะต้องถามประชาชนทุกครั้งว่าสมควรออกกฎหมายหรือไม่ออกกฎหมาย ก็ไม่รู้ว่าจะมีรัฐสภาเอาไว้ทำไม ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า ประเด็นข้อกล่าวหากรณีร่างพรบนิรโทษกรรมก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ